สวัสดีครับ วันนี้เรามาตามติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยช่วงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง มีเรื่องให้ต้องจับตาดูทั้งสองฝั่งเลย
เริ่มที่ฝั่งไทยก่อนเลยไหมครับ เห็นว่ามีผู้ใหญ่ลงพื้นที่ไป
ค่ะ ก็คือทางผู้บัญชาการทหารบกพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ท่านลงพื้นที่ไปพร้อมกับแม่ทัพภาคที่ 2 นะคะพลโทบุญสินภาคกลาง
ไปที่ไหนนะครับ
ที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็ไปตรวจเยี่ยมกำลังพลดูความพร้อมอะไรตามปกติ แต่ว่า
แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ คือมันมีถ้อยแถลงหรือคำพูดที่น่าสนใจออกมา โดยเฉพาะจากทางท่านแม่ทัพภาคที่ 2พลโทบุญสิน
ท่านว่ายังไงบ้างครับ
ท่านก็พูดถึงมาตรการคุมเข้มชายแดนแล้วค่ะ แต่ก็ย้ำว่ายังเปิดตามหลักมนุษยธรรมอยู่นะ
ครับ อันนี้ก็ดูเป็นมาตรฐานทั่วไป แต่ที่มันหลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษคือคำประกาศที่ค่อนข้างแข็งกร้าวออกมา
ยังไงครับ ท่านบอกว่าฝ่ายไทยเนี่ยจะไม่ยิงก่อนเด็ดขาด แต่ถ้าหากว่าถูกยิงมาก่อนเมื่อไหร่ ก็พร้อมจะตอบโต้ทันที แล้วก็ย้ำเลยว่า โดยจะไม่คุยแม้แต่คำเดียว
โอ้โห ไม่คุยเลยเหรอครับ อันนี้ถือว่าแรงมากนะคำพูดระดับนี้
ใช่ค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกได้ถึงความเอาจริงเอาจัง แล้วก็ความเด็ดขาด
การใช้คำแบบนี้มันน่าจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างออกไป หรือว่าเป็นการพูดกับกำลังพลภายในเป็นหลักครับ
ก็น่าจะทั้งสองอย่างนะคะ คือ 1 เป็นการส่งสัญญาณไปถึงอีกฝั่งถึงความพร้อมรบ ความไม่ยอมถอย และ 2 ก็น่าจะเป็นการสร้างความมั่นใจ ปลุกขวัญกำลังใจให้ทหารในพื้นที่ด้วย ท่านยังพูดถึงเรื่องการดูแลทหารให้ดีที่สุด ให้ปลอดภัย แล้วก็เน้นเรื่องการรักษาแผ่นดินไทยไว้ชั่วลูกชั่วหลานด้วยค่ะ
ก็เป็นการปลุกใจกันเต็มที่เลย พร้อมๆ กับท่าทีที่แข็งกร้าวออกไปนอกประเทศ
ค่ะ แล้วก็มีการรับมอบสิ่งของบริจาคต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทหารแนวหน้าด้วย
โอเค นั่นคือฝั่งไทย ทีนี้หันไปดูฝั่งกัมพูชาบ้างครับ เขามีปฏิกิริยาหรือมีความเคลื่อนไหวอะไรตอบโต้มาบ้าง
ก็มีเหมือนกันค่ะ อย่างนายกคุณมาเนตของกัมพูชาท่านก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมกำลังพลเหมือนกัน
เอ้า ไปเหมือนกันเหรอครับ ที่ไหนเอ่ย
ไปที่จังหวัดพระวิหารค่ะ ถึงจะไม่ได้ไปวันเดียวกันเป๊ะๆกับที่ผบ.ทบ.ไทยไป แต่ช่วงเวลามันใกล้เคียงกันมาก ก็น่าสนใจ
ครับ การลงพื้นที่ของผู้นำทั้งสองฝั่งในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแบบนี้มันก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
อาจจะใช่ค่ะ แต่ว่าจุดที่ดูจะเป็นการตอบโต้โดยตรงมากกว่าเนี่ยคือการแถลงของโฆษกรัฐบาลกัมพูชา
มีแถลงการออกมา
เป็นคลิปวิดีโอเลยค่ะ ทางโฆษกชื่อนายเพนโบนาออกมาพูดเองเลย
อ๋อ เป็นคลิปเลย เนื้อหาหลักๆ ว่ายังไงบ้างครับ แรงเหมือนฝั่งไทยไหม
ก็ถือว่าตอบโต้กันแบบตรงไปตรงมาเลยค่ะ ประเด็นใหญ่ๆที่เขาพูดถึงเนี่ยคือกล่าวหาว่าฝ่ายไทยกำลังผลักปัญหามาให้กัมพูชา
ผลักปัญหา ปัญหาอะไรครับ
หลักๆ ก็คือพวกปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้แหละค่ะ เขาบอกว่าไทยพยายามโยนว่าปัญหามาจากฝั่งกัมพูชา ทั้งๆที่เขามองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ฝั่งไทยเองก็มีปัญหานี้อยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่มี
บอกว่าปัญหาเดียวกันนั่นแหละ อย่ามาโทษแต่กัมพูชาฝ่ายเดียวทำนองนั้น
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่ากัมพูชาไม่มีปัญหาเขาก็บอกว่าเออเขาก็เป็นเหยื่อเหมือนกัน แล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาพวกนี้อยู่
ครับครับ
แล้วก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือการเปรียบเทียบอำนาจการบริหารจัดการนะคะ
ยังไงครับ
เขาบอกว่านายกฮุนมาเนตของกัมพูชาเนี่ยมีอำนาจเต็มในการสั่งการจัดการปัญหาต่างๆ ได้เลย ไม่ต้องรอผ่านกองทัพเหมือนอย่างกรณีของไทย
อืมฮึอันนี้เหมือนจะบอกว่าฟังเขามีเอกภาพในการตัดสินใจมากกว่าหรือยังไง
ก็อาจจะตีความไปในทางนั้นได้ค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาด ความเป็นปึกแผ่นของรัฐบาลเขา
แล้วท่าทีต่อไทยโดยรวมในคลิปนั้นเป็นยังไงครับ นอกจากเรื่องโยนปัญหาแล้วมีพูดถึงเรื่องอื่นอีกไหม
ก็มีค่ะ เขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยพร้อมรับมือได้ทุกรูปแบบนะ แล้วก็ชี้ไปที่ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ว่าการที่ไทยปิดชายแดนอยู่ฝ่ายเดียวตอนนี้เนี่ยมันกำลังสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจให้กับไทยเองนะ ไม่ใช่แค่ฝั่งเขา
ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องเศรษฐกิจชายแดนที่อ่อนไหวอยู่แล้ว
แล้วก็มีพูดเชิงจิตวิทยานิดหน่อยประมาณว่า ไทยเนี่ยเหมือนอยากจะถอยแล้วล่ะ แต่ว่าติดเรื่องศักดิ์ศรีก็เลยยังถอยไม่ได้
อือหือ มีการพูดถึงเรื่องศักดิ์ศรีด้วย แล้วเรื่องการเจรจาพูดคุยหาทางออกล่ะครับ มีพูดถึงบ้างไหม หรือว่าปิดประตูไปเลย
อันนี้ชัดเจนมากค่ะ โฆษกเขาบอกเลยว่ากัมพูชาจะไม่ยอมเจรจาเด็ดขาด
เด็ดขาดเลย
ค่ะ ตราบใดที่ไทยยังคงปิดด่านอยู่อย่างนี้ คือเขาไม่คุยด้วยเลยในสถานการณ์ปัจจุบัน
คือเงื่อนไขต้องเปิดด่านก่อน ถึงจะยอมคุย
ใช่ค่ะ เขามองว่าการที่ไทยพยายามจะดึงเข้าสู่โต๊ะเจรจาตอนนี้เนี่ย เหมือนไทยพยายามจะหาทางลง หาทางออกให้กับตัวเอง แต่กัมพูชาจะไม่เล่นด้วยในเกมนี้ แล้วเขาก็สรุปทำนองว่าดูเหมือนรัฐบาลและกองทัพไทยตอนนี้จะติดอยู่ในทางตัน หาทางไปต่อไม่ได้ ซึ่งมันยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้นมาอีก
ฟังดูแล้วนี่ต่างฝ่ายต่างแข็งกร้าวจริง ๆ นะครับ งัดจุดยืนของตัวเองออกมาเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ เหมือนกำลังชิงไหวชิงพริบกันผ่านสื่อ ผ่านแถลงการณ์ผ่านท่าทีต่างๆ
ฝั่งไทยก็เน้นเรื่องความมั่นคง ปกป้องอธิปไตย ใช้มาตรการทางทหารนำ แต่ก็บอกว่าพยายามทางการทูตอยู่
ค่ะ แล้วก็พยายามจะแยกประเด็นเรื่องปราบปรามอาชญากรรมออกจากการปิดด่านด้วยนะ คือบอกว่ามันคนละเรื่องกัน
แต่ฝั่งกัมพูชากลับมองอีกแบบ
ใช่ค่ะ กัมพูชามองว่ามันเชื่อมโยงกัน คือการปิดด่านของไทยเนี่ยมันส่งผลกระทบ แล้วก็เหมือนเป็นการผลักภาระเรื่องอาชญากรรมมาให้เขา เขาก็เลยใช้ประเด็นนี้ในการตอบโต้กลับไปทางการเมือง
กลายเป็นว่าต่างคนต่างเล่าเรื่องในมุมของตัวเองเลย ฝ่ายไทยมองว่าคุมเข้มชายแดนเพราะจำเป็นเรื่องความมั่นคงต้องปราบอาชญากรรม
ส่วนกัมพูชาก็มองว่าไทยทำฝ่ายเดียวไม่เป็นธรรม สร้างผลกระทบ แล้วก็จะยังไม่คุยด้วยจนกว่าไทยจะยอมเปิดด่านเหมือนเดิม
สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็คือยังตึงๆกันอยู่ ยังไม่มีใครยอมใครเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ดูแล้วยังอึมครึมอยู่มาก ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครส่งสัญญาณว่าจะประนีประนอมหรือจะผ่อนท่าทีลงเลย ต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันในจุดยืนเดิมของตัวเองทำให้ตอนนี้ยังมองไม่เห็นทางออกร่วมกันที่ชัดเจนในเร็วๆนี้เลยค่ะ
ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า แล้วความสัมพันธ์ของสองประเทศเพื่อนบ้าน หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม นั่นสิคะ
แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ประชาชนตามแนวชายแดนล่ะครับ เขาต้องอยู่กับความไม่แน่นอน ความตึงเครียดแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบกับชีวิตเขาในระยะยาวยังไงบ้าง
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ ที่เราคงต้องติดตามสถานการณ์นี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ ว่าจะมีทางออกหรือมีพัฒนาการไปในทิศทางไหน
ครับผมสำหรับเนื้อหาที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์สถานการณ์และประเด็นน่าสนใจแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ